คนที่เคยเข้าไปในถ้ำภูเขาควาย บางคนกลับมา บางคนไม่ แต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกเลย คนที่เคยไปแล้วกลับมาได้จากภูเขาควาย จะไม่มีวันย่างกรายเข้าไปอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะกลัวตาย แต่เพราะพวกเขาเห็นบางอย่างที่คนธรรมดาไม่ควรเห็น เสียงจากชายคนหนึ่งในวงสุราบ้านนอก ที่ไม่เคยหัวเราะอีกเลยนับแต่นั้น ภูเขาควาย หรือที่คนลาวเรียกว่า ภูควาย เป็นชื่อที่ชาวบ้านริมแม่น้ำหวานได้ยินกันจนชินหู แต่น้อยคนนักจะเคยได้ยินเรื่องถ้ำก้องคำ ถ้ำที่อยู่ใต้หน้าผาลึกกลางผืนป่าทึบ ที่ว่ากันว่าไม่เคยมีใครเข้าไป แล้วกลับออกมาพร้อมกับสติเหมือนเดิม เรื่องทั้งหมดเริ่มจากฤดูฝนปีนั้น ที่ลำห้วยน้ำแม่ไหลซัดเอาทางข้ามภูเขาพังยับเยิน ทำให้หมู่บ้านเวิ้นสายคำกลายเป็นหมู่บ้านเงียบเกินปกติ ต้นไม้ใหญ่สองข้างทางเริ่มส่งกลิ่นชื่นของใบเน่า และสัตว์ป่าที่หายไปจากพื้นที่มานาน ก็กลับมาโผล่ในลานหลังบ้านกลางคืน แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ในคืนนั้นเองที่ หมอขุนทศปรากฏตัว ชายวัย 50 กว่า ใส่เสื้อผ้าเก่า แต่แน่นไปด้วยเครื่องราง ห้อยตะกรุดสายดำเป็นพ่วง ทั้งที่ไม่ใช่ชาวบ้านที่นี่ แต่กลับเดินตรงมายังบ้านของพญาแสง นายพรานแก่ผู้เคยหายตัวไป 3 วันในเขตป่าภูเขาควายเมื่อ 10 ปีก่อน และกลับมาโดยไม่เคยย่างกรายเข้าไปอีกเลย หมอขุนทศไม่พูดอ้อมค้อม เขายื่นผงดำแห้งแข็ง ใส่ขวดเล็กให้พญาแสง แล้วบอกว่านี่คือเศษจากเหล็กไหลสีเลือดของจริง ที่หลุดออกมาจากถ้ำก้องคำโดยไม่ผ่านพิธีกรรม พญาแสงไม่กล้ารับ เขาจ้องผงแปลกนั้นด้วยแววตานิ่งเหมือนเห็นคนตาย ข้างในบ้านเงียบเหมือนอากาศหยุดไหล ก้องภพหลานชายของพญาแสงที่เพิ่งกลับจากเวียงจันทร์ เข้ามาแทรกบทสนทนาอย่างไม่รู้เรื่องรู้ราว เหล็กไหลมันมีอยู่จริงหรอตา คำถามนั้นเหมือนมีน้ำหนักมากกว่าความอยากรู้อย่างเด็กวัย 20 ต้นๆ เพราะทันทีที่พูดจบ ไฟในบ้านก็กระพริบดับติดขึ้นมาทีละดวงโดยไม่มีเหตุผล หมอขุนทศหัวเราะเบาๆ เขาบอกว่าไม่ได้มาขายของขลัง และไม่ได้มาหลอกคนหาเงิน เขามาเพราะเชื่อว่าพญาแสงยังมีหนี้ต้องชดใช้ คำว่าหนี้ทำให้พญาแสงหันขวับสีหน้าเปลี่ยนทันที มันเป็นความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับ พญาแสงเคยจำนองที่นาของลูกชายไว้กับเจ้าเวียง พ่อค้าของเก่ารายใหญ่ในท่าแขก เจ้าเวียงเป็นคนรวยที่คลุกอยู่กับไสยศาสตร์ พอๆกับของผิดกฎหมาย เขาให้เงินก้อนโตกับคำขู่เล็กๆว่าคืนไม่ไหวไม่เป็นไร แค่ส่งเหล็กไหลมาก้อนเดียวพอ เวลาผ่านไป3 ปี ดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นจนเขายกนาแทบทั้งผืนนั้นให้เจ้าหนี้ไปแล้ว แต่เจ้าเวียงยังไม่พอใจ เขายังอยากได้เหล็กไหล ถ้าพวกเราช่วยกันไปเอามาได้ เจ้าเวียงจะถอนเรื่องหนี้ทั้งหมด แถมยังแบ่งกำไรจากเหล็กไหลด้วย หมอขุนทศพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แต่แววตามั่นคงอย่างน่าขนลุก ข้าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกพญาแสงตอบทันที แต่หมอขุนทศไม่หวั่น เขาเปิดห่อผ้าออกมาช้าๆ ภายในคือมีดหมอด้ามเงิน แกะเป็นรูปพญานาคเกล็ดแดง หุ้มผ้าดำลงอาคมแน่นหนา เขาวางมันลงเบื้องหน้า พร้อมพูดว่า คราวนั้นเจ้าไปตัวเปล่า คราวนี้ไปกับข้า วิญญาณในนั้นจะไม่กล้าเข้าใกล้ คำพูดนั้นทำให้ก้องภพเผลอกลืนน้ำลาย แม้เขาจะเป็นคนเมืองและไม่ค่อยเชื่อเรื่องภูตผีมากนัก แต่พอเห็นดวงตาของตาแสงที่สั่นไหว เขาก็รู้ทันทีว่ามันมีอยู่จริง สุดท้ายพญาแสงไม่ตอบรับ แต่ก็ไม่ปฏิเสธ เขาเดินหายเข้าไปหลังบ้าน ส่วนหมอขุนทศเก็บของแล้วลุกขึ้นยืนอย่างมั่นใจว่า เขาจะได้คำตอบในไม่ช้า คืนนั้นก้องภพนอนไม่หลับ ฝันถึงเสียงกระซิบแผ่วเบา พี่พูดเป็นภาษาที่เขาฟังไม่ออก แต่กลับเข้าใจคำพูดอย่างประหลาด เลือดของเจ้าจะปลุกสิ่งที่หลับไหลให้ตื่น เมื่อตื่นขึ้นมาตอนเช้ามืด เขาพบว่าพญาแสงกำลังลับมีดอยู่เงียบๆ ราวกับการตัดสินใจได้ถูกทำลงไปแล้วอย่างไม่มีใครรู้ตัว หมอขุนทศมาถึงอีกครั้ง พร้อมสัมภาระเต็มหลัง มีทั้งเทียนน้ำมัน ขี้ผึ้งดำกะลาครอบ ยันผืนใหญ่ และเศษทองแดงที่ใช้สร้างควายธนู จากวิชาโบราณฝั่งลาวพญาแสงไม่มองหน้าหมอขุนทศด้วยซ้ำ เขาโยนเป้สัมภาระไปข้างหลัง แล้วพูดเบาๆว่า ถ้าข้าตายกลางป่า เผาเลยไม่ต้องเอาศพกลับมา หมอขุนทศเพียงยิ้มไม่ตอบอะไร ขณะที่ก้องภพเดินตามมาด้วยใบหน้าเรียบเฉย ไม่ยอดแก่ในบทท้องไทยนี้ เรื่องของใคร ฟังทั้งพูดว่า ตาเคยเจออะไร ในภูเขาควาย แสงอาทิตย์ยามเช้า ส่องผ่านหมอกบาง กบทางเดินเก่าที่ไม่มีใครเหยียบมาหลายปี พญาแสงเดินนำหน้าพร้อมปืนลูกซองคู่ใจ หมอขุนทศเดินกลาง ถือกระเป๋าเครื่องบวงสรวง และก้องภพเดินท้ายสุด พร้อมความสงสัยเต็มอกว่า ในภูเขาที่ไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปอีกครั้งกำลังรออะไรอยู่กันแน่ เช้าวันนั้น เงาของเมฆยังไม่ทันคลี่ตัวบนขอบฟ้า ขบวนเล็กๆ3ชีวิต ก็ออกเดินทางจากหมู่บ้านเวินสายคำ โดยมีเป้าหมายคือถ้ำก้องคำใต้ภูเขาควาย พญาแสงเดินนำหน้าอย่างชำนาญ เขารู้ว่าป่าฝั่งลาวไม่ใช่ที่สำหรับคนใจอ่อน โดยเฉพาะพื้นที่ป่ารอยต่อกับลำห้วยฮวาน ซึ่งเป็นเส้นทางเก่าของพวกพรานล่าสัตว์เมื่อหลายสิบปีก่อน ป่านี้แม้ดูธรรมดา แต่กลับมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องของสัตว์ที่ไม่มีตัวตน หรือรอยเท้าบนพื้นแฉะที่ไม่มีใครเดิน หมอขุนทดเดินตรงกลาง เขาแบกถุงสัมภาระอาคมไว้บนหลัง มีเสียงเครื่องรางกระทบกันเบาๆทุกครั้งที่ก้าว ส่วนก้องภพเดินท้ายสุด เงียบและระวังตัว รู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดในอากาศที่ไม่เหมือนป่าธรรมชาติทั่วไป กลิ่นของใบไม้ที่เคยหอม กลับกลายเป็นกลิ่นดินหมักเก่าๆ ปนกลิ่นโลหะบางเบาอย่างน่าประหลาด ในครึ่งวันแรกพวกเขาเดินผ่านทุ่งคนกว้าง ที่มีดอกไม้สีเหลืองแห้งโรย ราวกับถูกแผดเผา ทั้งที่แดดยังไม่แรง ต้นไผ่ข้างทางก็งอพับ เหมือนถูกมือยักษ์กดลง ขณะเดินผ่านจุดหนึ่ง ก้องภพเห็นอะไรบางอย่างแวบในพุ่มไม้ด้านข้าง เขาหันไปมองทันที แต่กลับพบเพียงลมที่พัดให้หญ้าไหวเบาๆ อย่าหยุดเดิน ถ้าได้ยินอะไร อย่าตอบรับพญาแสงเอ่ยขึ้น โดยไม่หันกลับมา ในตอนเที่ยง พวกเขาหยุดพักใต้ต้นตะเคียนยักษ์ริมห้วย น้ำในลำห้วยดูใสปกติ แต่พญาแสงกลับห้ามไม่ให้ใครแตะต้อง น้ำตรงนี้มีคนตายสาบสูญเมื่อ5 ปีก่อน วิญญาณมันไม่ไปไหนหรอก เขาพูดเรียบๆ พร้อมหยิบหมากเคี้ยวเงียบๆ เหมือนคนชินชา หมอขุนทดหยิบขวดน้ำที่เตรียมมาเองขึ้นดื่ม ก่อนเริ่มร่างยันลงบนแผ่นทองเหลืองเล็กๆ พึมพำถ้อยคำที่ฟังไม่รู้เรื่อง ก้องภพนั่งห่างออกมาเล็กน้อย สายตามองป่าข้างหน้า แล้วพูดเสียงเบา มันเหมือนมีคนอยู่ตรงนั้น หมอขุนทดเงยหน้าขึ้น มองไปในทิศเดียวกัน แล้วพยักหน้า วิญญาณเริ่มรู้ว่าเรากำลังเข้าใกล้ มันยังไม่ทำอะไร แต่มันกำลังเฝ้าดู พวกเขาออกเดินอีกครั้งเมื่อบ่ายคล้อย คราวนี้ป่าเริ่มแน่นขึ้น เส้นทางแคบลงจนต้องเดินเรียงหนึ่ง ต้นไม้สูง เบียดบังแสงแดดจนทั้งบริเวณมืด ราวกับย่างเข้ายามพลบค่ำพญาแสงหยุดหน้าผาเตี้ยๆ แล้วใช้มีดถากกิ่งไม้บริเวณพื้นดิน เผยให้เห็นเส้นด้ายแดง ที่ขึงข้ามเส้นทาง ใครบางคนเคยเข้ามาก่อนเรา และไม่อยากให้ใครผ่านเข้าไป หมอขุนทดหยิบไม้เท้าอาคมที่มีหัวเป็นรูปครุฑทองแดง เคาะเบาๆที่เส้นด้าย เสียงแกร้งเหมือนโลหะกระทบกันดังขึ้นทันที เส้นด้ายนั้นไหม้เป็นเถ้าในพริบตา กับดักไสยเวท หมอขุนทดพึมพำถ้าเหยียบไปคงไม่ได้กลับออกมาแน่ ข้างหน้าคือแนวป่าทึบที่ไม่มีทางชัดเจน พญาแสงนำลัดเข้าไปโดยอาศัยเพียงลมหายใจและเสียงในป่า บางช่วงเขาใช้มีดกวาดเถาวัลย์ที่ปกคลุมเหมือนประตูขึง พอตะวันตก พวกเขาก็มาถึงบริเวณราบเล็กๆ ที่มองเห็นเงาของภูเขาควายอยู่ไกลลิบ พญาแสงชะลอฝีเท้า หยุดนิ่งนานหลายวินาทีก่อนพูดว่า คืนนี้เราจะนอนที่นี่ อย่าให้ไฟดับ อย่าเดินออกไป แม้จะได้ยินเสียงใครเรียก เข้าใจไหม ไม่มีใครพูดอะไรต่อ พวกเขาช่วยกันก่อกองไฟเล็กๆ ใช้ฟืนแห้งและไม้ตะเคียน เท่า พอแสงไฟเริ่มลุก หมอขุนทดหยิบหินเสียงทาง ขนาดเท่าฝ่ามือออกมาวางข้างวงไฟ แล้วใช้ผงว่านป้ายลงพร้อมบริกรรม มันจะเปลี่ยนสีถ้ามีบางอย่างเข้ามาใกล้ ค่ำคืนนั้น เงาป่าข้างนอกดูนิ่งสนิทเกินไป ลมไม่พัด เสียงแมลงเงียบ ทุกอย่างเหมือนถูกกดให้เงียบ ก้องภพนั่งหันหลังให้ป่า ท่ามกลางความรู้สึกอึดอัดบางอย่าง เขาเหลือบตาไปที่หินเสียงทางที่วางอยู่ข้างไฟ มันกำลังเปลี่ยนสีเป็นแดงเลือด ช้าๆ แสงไฟจากกองฟืนลุกวาบเป็นระยะ เสียงไม้แตกดังแกรกๆ สะท้อนกับความเงียบของป่าที่แม้จะอยู่แค่ปลายเท้า แต่กลับเหมือนอีกโลกหนึ่งที่ไม่อาจเอื้อมถึง ค่ำคืนนั้นทั้งสามคนผลัดเวรกันเฝ้าไฟไม่ให้ดับ หมอขุนทดนั่งหลับตาบริกรรมคาถาเบาๆ ขณะพญาแสงนั่งเหลาไม้ปลายแหลมเงียบๆด้วยใบหน้าเรียบสนิท ก้องภพที่ยังไม่ชินกับบรรยากาศแบบนี้พยายามข่มตาให้หลับแต่ไม่เป็นผล เสียงอะไรบางอย่างคล้ายลมหายใจคนดังขึ้นจากแนวพงมืดด้านข้าง ก้องภพลืมตาขึ้นทันทีและมองออกไปตรงจุดนั้น เขาไม่เห็นอะไร แต่รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างยืนอยู่ตรงข้ามกองไฟ เพียงแค่แสงไม่พอจะเผยรูปร่าง หมอขุนทดค่อยๆหยิบยันทองออกมาถือไว้ในมือ แล้วใช้มีดหมอขีดบนพื้นดินเป็นวงกลม พึมพำถ้อยคำที่ฟังคล้ายภาษาโบราณ เขาไม่พูดอะไร แต่เพียงแค่ชี้นิ้วไปยังก้องภพเหมือนจะสั่งให้อยู่นิ่งๆ ก้องภพพยักหน้าเบาๆ แต่ใจเขาเต้นแรงเหมือนกลองลั่น เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นบางอย่างในอากาศ กลิ่นเหมือนเลือดแห้งผสมดินเปียก กลิ่นที่ทำให้รู้สึกหนาวไปถึงกระดูก และทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงของตนเองพูดออกมา รอไปใหม่ งั้นพวกมึงจะได้เห็นดีกัน น้ำเสียงนั้นไม่ใช่ของเขา มันเข้ม ลึกและเย็นชาจนหน้าขนลุก เสียงนั้นไม่ได้ออกจากลำคอของเขาโดยเจตนา แต่มันถูกบังคับให้พูดออกมาเอง หมอขุนทดรีบลุกขึ้น วิ่งมาหากองภพแล้วเอามือข้างหนึ่งตบยันใส่กลางอก อีกข้างยกน้ำมนต์พรมหน้าผาก พลางบริกรรมคาถาอย่างรวดเร็ว ก้องภพดิ้นพลาด ร้องเสียงแหลมจนเสียงแตก มือเขากำผ้าห่มแน่นเท่าที่แรงจะมี พญาแสงจับไหล่หลานไว้ ไม่พูดแม้แต่คำเดียว เขาเพียงก้มหน้าหลบสายตา เหมือนไม่อยากเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เสียงในลำคอก้องภพกลายเป็นคำพูดผสมสำเนียงลาวกัมพูชาโบราณ ฟังไม่ได้ศัพท์ แต่กลับทำให้หมอขุนทดหน้าถอดสี เจ้าบ่ฮู้ว่ามันบ่แม่นของที่สิเอาไปได้ง่ายๆเด้อ หมอขุนทศตะโกนสั่ง ห้ามมองมันในตา แล้วเอาน้ำมันชุบใบมะตูม วางกลางหน้าผากก้องภพ เสียงก้องภพเงียบลงทันทีก่อนจะฟุบไปเหมือนหมดสติ เงานั้นหายไป พร้อมกับเสียงใบไม้ที่ไหว คล้ายมีใครเดินจากไปในความมืด บรรยากาศกลับมาเงียบอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงฟืนที่ยังไหม้เบาๆ หมอขุนทศถอนหายใจแรง ราวกับเพิ่งวิ่งหนีเสือ เขานั่งลงแล้วพูดเสียงเบา เขตของถ้ำเริ่มแล้ว พญาเฝ้าเหล็กไหล ส่งเงามาเตือนเรา ถ้าจะไปต่อต้องทำพิธีใหญ่ในตอนเช้า พญาแสงไม่ได้ตอบ เขาเพียงยื่นใบยาสูบให้หมอขุนทศเงียบๆ ทั้งสองนั่งสูบอยู่ริมกองไฟ โดยมีร่างหลานชายยังนอนนิ่งอยู่ใต้ผ้าห่มที่เปียกเหงื่อ รุ่งเช้าก้องภพตื่นขึ้นมาพร้อมอาการงุนงง เขาไม่จำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน เหมือนความทรงจำถูกเช็ดออกไปด้วยมือของใครบางคน พญาแสงบอกเขาว่าเมื่อคืน ฝันร้ายเท่านั้น แต่หมอขุนทศไม่พูดอะไร เขาเพียงแค่บอกว่า อย่าพูดชื่อถ้ำนี้อีกเลย จนกว่าเราจะถึงมัน ชื่อของมันคือกุญแจ ถ้าเรียกบ่อย มันจะเปิดก่อนเวลาอันควร ก่อนออกเดินทางต่อ หมอขุนทศใช้ผงว่านโรยรอบที่พัก และเผาผงไม้ข่อยในกระบอกไม้ไผ่ กลิ่นควันเข้มข้นฟุ้งขึ้น แต่นั่นไม่ใช่กลิ่นเดียวที่โชยมาจากในป่า กลิ่นบางอย่างเหมือนเนื้อเน่าปะปนมากับสายลมที่พัดมาจากทิศที่พวกเขากำลังจะมุ่งหน้าเข้าไป พญาแสงหยิบผ้าผูกข้อมือเก่าๆจากกระเป๋า แล้วมัดไว้กับข้อมือก้องภพเงียบๆไม่พูดอะไร ของแม่มึง มันเคยปกป้องข้า หวังว่าจะปกป้องมึงได้ คำพูดนั้นเรียบง่าย แต่ลึกลงไปข้างใน มันคือการยอมรับว่าเขากลัว หมอขุนทศหยิบมีดหมอออกมาแตะกับหน้าผากตนเองเบาๆ ก่อนจะเดินนำเข้าไปในทางแคบที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้ง พญาแสงเดินตาม ส่วนก้องภพเดินท้าย โดยไม่มีใครรู้ว่า บางสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้เมื่อคืน มันกำลังตามมา โดยไม่มีเสียงฝีเท้า ภูเขาควายปรากฏตรงหน้าเต็มตาเมื่อสายหมอกยามเช้าจางลง เหมือนภูเขาทั้งลูกค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากโลกของวิญญาณ สันเขาหยักแหลม คล้ายสันหลังสัตว์ประหลาดที่นอนทอดตัวเงียบๆมากกว่า100 ปี แสงแดดช่วงสายทำให้เงาของภูเขาทาบลงมาบนป่าด้านล่าง ราวกับกำลังกลืนกินพวกเขาทีละน้อย เราจะเริ่มจากตรงนี้ หมอขุนทศพูดขณะหยุดที่เชิงผา หน้าผาแห้งแล้ง ไร้พืชพันธุ์แม้แต่หย่อมเดียว เสียงลมเงียบลงอย่างผิดธรรมชาติ คล้ายทั้งผืนป่ากำลังกลั้นหายใจ เพื่อรอดูว่าคนกลุ่มนี้จะทำอะไรต่อไป ก้องภพรู้สึกถึงแรงกดดันในอากาศ ราวกับตนกำลังยืนอยู่บนศาลกลางแดดที่ร้อนจนเผาหนังได้ ขาเขาแข็ง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความรู้สึกว่ามีดวงตา หลายคู่จ้องอยู่จากทุกทิศ หมอขุนถดเริ่มวางเครื่องบวงสรวง เขานำเทียนไขสีดำ น้ำมันจันทร์หมากพลู ข้าวสารแดง และวัตถุประหลาดคล้ายแร่เหล็กสีเลือดวางเป็นวงกลม ใจกลางวงนั้น เขานำหุ่นควายปั้นจากขี้ผึ้งผสมดินเจ็ดป่าช้า วางไว้พร้อมเสียบตะปูอาคมลงกลางหน้าผากของมัน เขาบริกรรมคาถาเนิ่นนาน เสียงสั่นขึ้นเรื่อยๆ จนเปลี่ยนจากเสียงคน กลายเป็นเสียงคล้ายวัวคลังที่กำลังถูกเชือด ริมฝีปากหมอขุนถดซีดลง เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆ เหมือนหัวใจจะระเบิด ถึงแล้วเขาเปล่งเสียงแผ่วออกมาในจังหวะที่เทียนทั้งสี่เล่ม ดับลงพร้อมกัน โดยไม่มีลมใดพัดผ่านมาเลย ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่สว่างก็มืดลงเฉยๆ เมฆดำไม่รู้โผล่มาจากไหน ลอยรวมกันคล้ายฝาชีขนาดใหญ่ ครอบพวกเขาไว้ พญาแสงชักปืนออกจากเป้า และกำแน่นโดยไม่ต้องมีใครสั่ง ก้องภพตัวสั่นแม้เหงื่อจะซึมออกจนเสื้อเปียกชุ่ม แต่เขาไม่พูดอะไร จากจุดที่พวกเขายืนอยู่มองเห็นปากถ้ำหินย่อยกว้างพอให้ช้างเข้าได้ทั้งตัว พื้นดินรอบปากถ้ำเต็มไปด้วยตะไคร้แห้ง เหมือนคราบเลือดเก่าที่ซึมมาจากข้างใน ถ้ำนี้ไม่มีนกไม่มีแมลง ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าเฉียดเข้าใกล้ เหมือนมันมีลมหายใจของมันเอง หมอขุนถดหยิบมีดหมอด้ามพญานาคสีแดงออกมา แล้วจดปลายมีดที่ฝ่ามือตนเอง หยดเลือดตกลงกลางเครื่องบวงสรวงทันที เสียงหวีดหวิวของลมพัดย้อนขึ้นจากปากถ้ำดังสะท้อนราวกับใครสักคนกำลังสูดลมหายใจอยู่ข้างใน เจ้าถ้ำยินดีให้เข้า แต่มันจะไม่ยอมให้ทุกคนออกมา หมอขุนถดพูดเสียงเบาพญาแสงสบตาหลานชายเพียงเสี้ยววินาที เขารู้ว่าไม่มีทางถอยอีกแล้ว พวกเขาต้องเข้าไป ไม่ใช่เพื่อเหล็กไหล แต่เพื่อคำตอบที่ต่างคนต่างตามหามาทั้งชีวิต ภายในถ้ำเย็นเยือกทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไป แม้ยังไม่ลึกก็รู้สึกได้ว่าความร้อนจากโลกภายนอกถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง พื้นถ้ำเปียกลื่น ผนังหินมีหยดน้ำไหลตลอดเวลา สะท้อนแสงไฟฉายเป็นเส้นสาย ราวกับเลือดที่กำลังไหลย้อนกลับสู่หัวใจของใครสักคน เสียงหยดน้ำในถ้ำไม่ได้เป็นแค่เสียง มันเหมือนคำกระซิบในภาษาโบราณที่ฟังไม่ออก ฟังดีๆ จะรู้ว่าหยดน้ำแต่ละหยดกำลังพูดซ้ำคำเดิมว่า เข้ามา เข้ามา หมอขุนทดเดินนำใช้ไม้เท้าแตะพื้นเป็นจังหวะ ก้องภพเดินกลาง ถือไฟฉายมือสั้น พญาแสงเดินท้ายพร้อมปืนในมือที่ยังไม่ละจากไหล่ เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปประมาณ 50 เมตร ทางเริ่มลาดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสามต้องระวังไม่ให้ลื่น หินย่อยระย้าจากเพดานบางจุดยาวจนเกือบชนพื้น เบื้องหน้าคือทางแคบที่เหมือนอุโมงค์ยาว บางช่วงต้องก้มตัวลอด บางช่วงแคบจนต้องคลาน ในจุดที่ทางเริ่มเปิดออกอีกครั้ง พวกเขาพบโถงใหญ่ ที่เงียบและเย็นราวสุสาน ไม่มีเสียงก้อง ไม่มีลม แต่ความเย็นกลับแทรกเข้ากระดูก ตรงกลางโถงถ้ำมีบางอย่างเปล่งแสง มันไม่ใช่แสงจากไฟ แต่เป็นแสงแดงเรืองเหมือนเลือดส่องผ่านหิน นั่นแหละเหล็กไหล แสงนั้นดูเหมือนจะเต้นระยิบเบาๆ เหมือนรู้ตัวว่าถูกมอง แต่ก่อนที่ใครจะก้าวเข้าใกล้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น เสียงหัวเราะแหบพร่าที่ฟังดูเหมือนชายชราและเด็กในเวลาเดียวกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อในที่สุดพวกเจ้าก็มา เสียงหัวเราะที่ดังก้องไปทั่วโถงถ้ำทำให้เวลาหยุดนิ่ง ก้องภพกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเฟื่อน ลำคอแห้งผากเหมือนถูกบีบจากข้างใน ขาทั้งสองข้างไม่กล้าก้าวต่อ ราวกับพื้นหินเย็นเฉียบ ดูดพลังชีวิตของเขาออกไปทีละน้อย แสงสีแดงเรืองที่เปล่งออกจากก้อนเหล็กไหล กลางโถง มันไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่มันคือพลังบางอย่างที่เหมือนจะเรียกให้ทุกชีวิตเข้าไปหา หมอขุนทดตั้งสติ มือหนึ่งถือมีดหมอ อีกมือควักยันต์ผืนใหญ่ที่พับซ้อนกันหลายชั้นออกมา เขาโยนยันต์กลางอากาศ มันลอยช้าๆ แล้วแผ่ขยาย คล้ายม่านบางสีทองที่สั่นไหวเป็นจังหวะ ก่อนตกลงสู่พื้นเบื้องหน้า แผ่เป็นวงพิธีกรรม อย่าเดินข้ามเส้นยันต์ ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้น เขาเตือนเสียงหนักแน่น พญาแสงพยักหน้า ส่วนก้องภพแม้ยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ก็พยักหน้าตามโดยอัตโนมัติ ดวงตาของเขาจับจ้องไปยังจุดที่แสงแดงเปล่งประกายออกมา ใจหนึ่งกลัว แต่อีกใจกลับหลงไหลในความงามประหลาดนั้น เสียงหัวเราะหายไปแล้ว แต่กลับมีเสียงใหม่ดังขึ้นแทน เป็นเสียงคล้ายมนุษย์กระซิบซ้อนกันหลายร้อยเสียง ฟังเหมือนเด็กพูดคำว่า หิว ซ้ำไปซ้ำมาไม่มีจังหวะไม่มีที่มา แต่ก้องอยู่เต็มหัวใจ หมอขุนทดค่อยๆนั่งคุกเข่าลงกลางวงยัน วางหุ่นควายธนูขนาดเท่าฝ่ามือลงเบื้องหน้า พร้อมขยี้ใบไม้แห้งป่นที่ดูคล้ายจะไม่ใช่พืชธรรมดา ราดด้วยน้ำมันดำจากขวดดินเผา เมื่อเขาบริกรรมคาถาและจุดไฟที่ฐานหุ่น เปลวไฟสีฟ้าก็ลุกพุ่งขึ้นมาเงียบๆ ไม่มีควัน ไม่มีเสียงแตกต่างจากไฟใดที่เคยเห็น เจ้าควายธนู วิญญาณเก่าที่ถูกผูกไว้กับพันธะศักดิ์สิทธิ์ ข้าขอให้เจ้าพาเราไปยังเหล็กไหล อย่าให้ปีศาจแฝงเงามาขวางทางได้อีก เสียงกระซิบทั้งหลายเงียบลงทันที เหมือนพวกมันฟังอยู่ ทันใดนั้น พื้นถ้ำสั่นไหวเบาๆ เหมือนเสียงฝีเท้าของสัตว์ใหญ่ที่ก้าวเข้ามาอย่างเชื่องช้า ก้อนหินบางจุดหล่นลงจากเพดาน เสียงสะท้อนทำให้ทุกคนหยุดหายใจ มันมาแล้ว หมอขุนทศพึมพำจากแสงแดงกลางถ้ำร่างหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้น มันไม่ใช่ร่างของมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ รูปร่างของมันพร่าเบลอเหมือนหมอกข้นที่มีดวงตานับสิบเรืองแสงขึ้นพร้อมกัน ตัวมันสูงเท่าหลังคาถ้ำแขนยาวลากพื้น ไม่มีขา แต่มันเคลื่อนที่ได้ด้วยแรงพลัง บางอย่างที่มองไม่เห็น เฝ้าเหล็กไหลพญาแสงกัดฟันแน่น มือกุมปืนลูกซองก้องภพไม่กล้าขยับ เขารู้สึกได้ว่าร่างนั้นมองมาที่เขาโดยตรง แม้จะไม่มีดวงตาในตำแหน่งใบหน้า แต่แค่ความรู้สึกมันก็เพียงพอให้ขนทุกเส้นในร่างลุกขึ้นพร้อมกัน หมอขุนทศไม่เสียจังหวะ เขาเอามีดหมอแทงลงบุ่งปืนกลางยัน เลือดของเขาเองไหลซึมลงพื้น แล้วเขาตะโกนควายธนู บุหุ่นควายที่เผาไฟอยู่กลางพิธีสั่นสะท้าน ก่อนจะระเบิดเป็นเปลวไฟพุ่งไปข้างหน้า กลายเป็นควายดำขนาดใหญ่ ดวงตาแดงฉาน พุ่งชนร่างปีศาจเฝ้าเหล็กไหลอย่างจัง เสียงปะทะดังสนั่น ร่างหมอกนั้นหายไปชั่วขณะ พื้นถ้ำสั่นจนหินบางจุดร่วงลงใกล้หัวพวกเขา ก้องภพลงไปที่ขอบวงยันพญาแสงรีบดึงเขากลับก่อนที่เขาจะหลุดออกไป เสียงคำรามจากร่างปีศาจดังลั่น แล้วมันก็ปรากฏตัวอีกครั้ง คราวนี้ใหญ่กว่าเดิม ดวงตาทั้ง15ดวงสว่างวาบขึ้นในความมืด ควายธนูพุ่งชนอีกครั้ง แต่มันเหมือนชนกำแพงวิญญาณที่มองไม่เห็น เสียงกรีดร้องของควายดังลั่น ก่อนที่มันจะกระเด็นกลับเข้ามาในวง และกลายเป็นเถ้าดำในพริบตา หมอขุนทศทรุดตัวลง เหงื่อไหลเต็มตัว สีหน้าซีดขาว พูดเบาๆ พลังของมันมากกว่าที่ข้าคาดไว้ ปีศาจเฝ้าเหล็กไหล เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พญาแสงตัดสินใจชักปืนขึ้น ยิงใส่มันทันที เสียงปืนดังสนั่นลั่นโถง แต่กระสุนเพียงแค่ทะลุผ่านหมอกหนาทึบอย่างไร้ผล หมอขุนทศกัดฟัน ดึงมีดหมอขึ้นมาอีกครั้ง แล้วฝืนแรงกายวาดยันกลางอากาศ พลังแสงสีทองพุ่งจากปลายมีด กระแทกเข้าใส่ร่างปีศาจทำให้มันหยุดลงชั่วขณะ หนี หมอขุนทศตะโกน เราเอามันไม่ได้ มันไม่ใช่แค่ผู้เฝ้า แต่มันคือเจ้าถ้ำพญาแสงตะโกนใส่หลาน ไปทั้งสามรีบวิ่งออกจากโถงถ้ำเสียงร้องแหลมของปีศาจก้องสะท้อนตามมา หินถ้ำเริ่มพังทลายสะเก็ดปลิวว่อน ในนาทีที่พวกเขาเกือบถึงปากถ้ำเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงเดียวกับที่ก้องภพเคยพูดเองโดยไม่รู้ตัว ถ้าเจ้าจะมาเอาข้า เจ้าต้องจ่ายด้วยเลือดของคนที่รักที่สุด เสียงสะท้อนของความตายยังดังก้องอยู่ในโสตประสาท ขณะที่ทั้งสามวิ่งสุดแรงจากโถงถ้ำ เสียงหินแตกกระจาย รอยแยกบนเพดานที่เพิ่งเปิดออกกระทันหัน ทำให้บางจุดถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา ก้องภพวิ่งทั้งน้ำตา รู้เพียงอย่างเดียว เขาต้องหนีออกไปให้พ้น พญาแสงกระชากแขนหลานชายให้วิ่งนำ หมอขุนทศที่เริ่มหายใจไม่ทัน ใช้ไม้เท้าเหล็กยันตัวเอง วิ่งกระโผกกระเพลกตามมาด้านหลัง เลือดจากแผลที่มือยังไหลเป็นทาง แต่เขาไม่หยุด แม้แต่หยุดหายใจยังไม่มีเวลา เสียงคำรามของเจ้าถ้ำตามมาไม่ห่าง มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงวิญญาณ แต่คือเสียงของภูเขาทั้งลูก ที่เหมือนจะไม่ยอมปล่อยให้ผู้ใดรอดกลับออกไปอีก เมื่อถึงทางแคบที่พวกเขาเคยคลานผ่านตอนขาเข้า พญาแสงสั่งเสียงดัง ก้องภพไปก่อนถลายลงไปเลย เด็กหนุ่มไม่รอช้า ทิ้งตัวลงกลิ้งไปกับพื้นดินเปียก ใช้มือยันอย่างทุลักทุเลจนพ้นช่วงทางต่ำ หมอขุนทศพยายามคลานตาม แต่เมื่อมาถึงช่วงหินย่อยขวางทาง เขาก็หยุดแล้วหันกลับไปมอง ข้าจะอยู่ พวกเจ้าต้องออกไปให้ได้ เขาตะโกนเสียงแตกพญาแสงตะโกนกลับ อย่าพูดบ้าๆ แต่ยังไม่ทันจะยื่นมือไปช่วย ร่างของหมอขุนทศก็เหวี่ยงยันใบใหญ่ใส่มือเขา นำมันออกไป อย่าให้พวกมันตามเจ้าได้อีก แล้วหมอขุนทศก็หันกลับ เผชิญหน้ากับเงาดำที่คืบคลานตามมาช้าๆ ใบหน้าของเขาไม่แสดงความกลัวอีกต่อไป มีเพียงรอยยิ้มบางเบา และคำสุดท้ายที่เอ่ยออกมา ข้ามาไกลพอแล้วถึงเวลาส่งต่อ เปลวไฟจากยันทั้งห้าที่เขาโปรยไว้ จุดติดขึ้นพร้อมกัน ล้อมรอบตัวหมอขุนทศกลายเป็นวงแสงสีทอง เสียงกรีดร้องของเจ้าถ้ำดังขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่ทุกอย่างจะสว่างวาบจ้า แล้วมืดลงเหมือนเปลวตะเกียงที่ถูกป่านับร้อยครั้งในคราเดียว พญาแสงกระชากตัวหลานชายลุกขึ้น พวกเขาวิ่งต่ออีกเพียงไม่กี่เมตรก็ทะลุออกมานอกปากถ้ำแสงแดดยามบ่ายจ้าเข้าตา ก้องภพทรุดลงทันทีบนพื้นดินแข็ง หอบหายใจอย่างไม่เชื่อว่าเขายังมีชีวิตอยู่ ส่วนพญาแสงยืนนิ่งมองย้อนกลับเข้าไปในถ้ำเงียบๆ ไม่มีเสียงไล่ล่า ไม่มีเงาตามหลัง มีเพียงความว่างเปล่า ที่แผ่คลุมทางเข้าเหมือนว่าไม่มีสิ่งใดเคยเกิดขึ้นที่นี่เลย ทั้งสองคนเดินจากถ้ำมาโดยไม่พูดอะไรกันสักคำ จนถึงลานโล่งที่เคยตั้งแคมป์ ร่างของพญาแสงทรุดลงข้างหลาน มือยังกำยันของหมอขุนทศแน่นราวกับกลัวว่าหากปล่อย มันจะหายไปตลอดกาล คืนต่อมาพวกเขาตัดสินใจออกจากป่า โดยไม่หยุดพัก เหลือเพียงข้าวสารกับน้ำอีกน้อยนิด ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงกระซิบ แต่ทุกก้าวยังเต็มไปด้วยเงาและกลิ่นของความตาย ในที่สุด พวกเขาก็กลับมาถึงหมู่บ้านริมเชิงเขา ชาวบ้านมุ่งดูด้วยความตกใจเมื่อเห็นพญาแสงกับหลานชายกลับมา เพียงสองคน เมื่อเล่าทุกอย่างให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง พวกเขาเพียงหลุบตาเงียบๆ ไม่มีใครซักถาม ไม่มีใครสาปแช่ง เพราะในหมู่บ้านนี้ผู้คนรู้ว่า ใครก็ตามที่กล้าท้าทายเจ้าถ้ำแห่งภูเขาควาย จะไม่มีวันได้กลับมาเหมือนเดิม แม้รอดมาได้ แต่บางส่วนของหัวใจอาจถูกทิ้งไว้ในถ้ำนั้นตลอดกาล
หากชื่นชอบเรื่องนี้ ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube พจนานุกรมผี ไว้ด้วยนะครับ